ช่วยดันเลิฟดันไลค์ให้ยายเล็กด้วยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ104 ล้านดวงใจนี่ดันเลิฟให้ยายเล็กทุกท่านนี่โอ้โหยายเล็กได้เป็นร้อย ยายเล็กไม่เคยได้เยอะค่ะสำหรับไลฟ์เพื่อนๆจ๋ามาดันให้ยายเล็กหน่อย ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะ มาดันเลิฟดันไลค์ให้ยายเล็กหน่อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาดันทุกท่านทั้ง104เนี่ยอุ้ย ยายเล็กจะดีใจมากเลย ยายเล็กได้ไลค์น้อยเดียวค่ะเนี่ยตอนนี้ก็เพิ่งได้19ไลค์เองค่ะเพื่อนๆมาดันให้ยายเล็กหน่อยนะคะคนดีของยายเล็กคนว่า <laughs> ขอบพระคุณนะคะ คุณเสน่ห์สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ยินดีต้อนรับคุณเสน่ห์เข้าสู่บ้านยายเล็กอย่างเป็นทางการค่ะ คุณเสน่ห์หาบ้านยายเล็กเจอหลายวันหรือยังเนี่ย <laughs> ยายเล็กก็ว่าอยู่ เอ คุณเสน่ห์เนี่ยหาบ้านยายเล็กไม่เจอยายเล็กก็จังไป โปรยทางเดินมาให้คุณเสน่ห์แล้วคุณเสน่ห์คือหาบ้านยายเล็กไม่เจอเนาะ มาเด้อ มากินตำซั่วหมึกดองกับยายเล็กเด้อ นี่ หมึกดองค่ะ ยายเล็กน่าจะรับไป2 ลูกแค่นั้นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคอเลสมันจะเยอะมากยิ่งขึ้นค่ะตอนนี้เกินค่ะตอนนี้เกินเลยทีเดียวนะคะสำหรับคอเลสของยายเล็ก เกินอัตราค่ะเกินอัตราแต่ก็อยากกินเนาะ ไม่กินก็ขาดได้พี่น้องกินก็เกินไม่รู้จะเอาใจยังไง <laughs> จริงๆจะเอาใจยังไงดีอ่ะ ยายเล็กกินไปแล้ว2 ตัวเบิ่มเริ่มเริ่มเลย จริงๆค่ะ น้องกันกินขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลูก ขอบคุณค่ะแซ่บๆด้วยจ้า โอเค มาแซ่บด้วยกันค่ะ ปังมากน้องกันกินช่วงนี้นะคะ หลานสาวยายเล็กสวยมากอ่ะน้องกันกิน น่ารักมาก ยายเล็กเข้าไป หลานสาวอย่างนี้เลย สวยค่ะสวย อยู่มอไหนกันแล้วนั่นน่ะ สองสี่พี่น้องนะคะเป็นลูกสาวเป็นหลานสาว2 คนนะคะไร้ได้เก่งมากไร้แทนแม่ได้เลยนะคะ แม่ได้ซักผ้าแม่ได้ตากผ้าเลยเนาะเพราะว่าไว้ใจได้นะคะหลานสาวเขาไลฟ์เก่งค่ะ เขาไลฟ์แทนแม่ได้เลยนะคะ พูดเก่งกว่าแม่อีกน้องกันกิน จริงๆ เขาพูดเก่งกว่าแม่อีกนะ เชื่อไหมสวยน่ารักอ่ะ ยายเล็กชอบอุ้ยหลานสาวก็น่ารักแท้ยายเล็กว่านะคะยายเล็กเข้าไปค่ะ แต่ยายเล็กลงไปหรือเปล่า ไปยายเล็กไป2 วันนะคะวันนี้กับเมื่อวานค่ะ เห็นเขาไลฟ์2 แมตช์แล้วนะคะยายเล็กเห็น2 แมตช์ค่ะ มาเด้อมาเด้อ กินตำซั่วกับยายเล็กนะคะ อ๋อเขาอยู่ปี2โอ้เป็นสาวเต็มตัวเลยเนาะหนูเนาะ เขาสวยเหมือนแม่ค่ะหนู สวยเหมือนแม่นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ อ๋อพรุ่งนี้ก็ ฝึกให้ตัวเล็กไลฟ์ น้องกันกิม ฝึกให้ตัวเล็กไลฟ์นะคะเขาจะได้เก่ง เขาจะได้เก่งไง จะได้แทนแม่ เวลาแม่ไปซักผ้าก็ให้ตัวเล็กไลฟ์แทนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็เก่งฝึกไว้ตั้งแต่ตอนเด็กๆค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่มาให้กำลังใจยายเล็ก ช่วงนี้น้องการกินกำลังปังมากค่ะพี่น้อง เขากำลังปังมากเลยเนาะได้พินแล้วใช่ไหมเนี่ย น้องการกินหนูได้พินหรือยังเนี่ยไม่ได้ถามว่าจะถามนานแล้ว ว่าจะถามหนูนานแล้วได้พินแล้วใช่ไหมคะ ได้ใบประกาศแล้วใช่ไหม อร่อย